มื้อนี้ป้าปุ๋ยสิพามาเบิ่งความงดงามของพระธาตุชเวดากองเด้อค่ะ ประเทศพม่า ความงดงาม งามอีหลีค่ะ เหลืองอร่ามอีหลี คนก็หลาย จักว่าคนมาแต่ไส มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นำเนาะ คนสิมาสวดมนต์ หอบเสื่อหอบสาดมานอนแล้วก็มาสวดมนต์เลยค่ะ พาลูกพาหลานมาเต็มเลย ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนพม่าเนาะ เสาร์อาทิตย์นี่สิเต็มเลยค่ะ สวยงามอีหลี พระธาตุชเวดากองเนี่ย งามอีหลีค่ะพี่น้อง พระธาตุอินท์แขวนนั่นก็คนก็หลายคือกัน หลายคัก บ่เคยเห็นคนอิหยังมาหลายกะด้อกะเดี้ย อู้ย ความศรัทธาของคนพม่าเนาะ ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนพม่า ตาสะออนเนาะว่า โอ้ย เห็นลูกเล็กเด็กแดงพากันหอบมา ผู้เฒ่าก็ โอ้ ผู้เฒ่าก็หลาย